เอาละครับคุณผู้ชม ผมมาซื้อผ้าเบรกแล้วครับ ตกใจเลย พันสี่สิบบาท นี่ยังไม่รวมค่าเจียจานนะ แต่ค่าเจียจานมันไม่แพงหรอก มาซื้อร้านกิจสยามนะครับนี่กิจสยามกลการ ก่อนถึงสายสี่นะครับ วิ่งจากนครปฐมมา จุกเลยนะครับ มีอันนึงสีชมพูนะครับพันหกงงเลยนะครับ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นเขาบอกว่าไม่มีเอ่อเขาไม่มีไอ้นี่ เออเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีฝุ่นนะ มันถูกสุดแล้วดิ <laughs> โอ้ยนึกว่าจะหกเจ็ดร้อยนะครับ โอเคครับไปต่อครับ วันนี้ผมก็เอาไทเกอร์มานะ ไทเกอร์ก็ อ่า นะครับ เก็บสีเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ ได้โชว์ไปเลยนะ ตรงนี้ก็สวยงามแล้วนะคุณผู้ชมครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปรอเอาจานเบรกกัน ไป เอาละครับ ตอนนี้มาแล้วเรียบร้อย อ่าผ้าเบรกก็ อันนี้ซื้อมาผิดรุ่นนะ เล็กไป ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้เรียบร้อยเลยนะ พร้อมกับพ่นกันสนิม กับราคาแสนแปดหมื่นห้าพันเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสั้นๆ <laughs> ว่าจะสั้นไม่สั้นและยาวเออ